สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ยังเป็นผู้ป่วยโควิดอยู่นะคะ ตอนนี้คือป่วยได้เก้าวันแล้วค่ะ ก็ตอนคลิปก่อนนั้นทำได้ก็คือ ป่วยได้สองวัน แล้วก็ทำคลิปเก็บไว้ แล้วก็พอผ่านมาว่าจะทำทุกวัน แต่ก็ทำไม่ได้ค่ะ เพราะไม่มีเสียงนะคะ เนี่ย ณ ตอนนี้วันที่เก้าเสียงก็ยัง ยังไม่มาได้เต็มอะค่ะ ยังตะเบงอยู่ เสียงยังขึ้นจมูก ยังมีเสมหะติดคอ หนักอยู่นะคะ ตอนนี้ก็หนักอยู่ค่ะ ก็จะมาเล่าถึงอาการป่วยของแต่ละวันที่ผ่านมานะคะ ก็คือพอวันที่สามนะคะ วันที่สามนี่อาการเริ่มหนัก คือเขาบอกว่าถ้าป่วยโควิดนะคะ ช่วงหนึ่งถึงสี่วันน่ะ ถ้าคุณผ่านได้ ก็คือแสดงว่าคุณรอดอะค่ะ พอของเรานี่พอมาวันที่สามนี่อาการหนักค่ะ ก็คือปวดไปทั้งตัวเลยนะคะ แล้วก็ไข้ขึ้น ถามว่าไข้หนักไหม ไม่ ไม่หนักนะคะ ไข้ก็เหมือนเราเป็นไข้หวัดทั่วไป แต่การปวดเมื่อยทั้งตัวค่ะ ปวดจนแบบ คือมันปวดตรงบั้นเอว ปวดตรงแผ่นหลังอะค่ะ ปวดหนักมาก เหมือนเอวจะขาดเลย แล้วทีนี้เราต้องลุกมากินยาทุกๆสี่ชั่วโมงนะคะ ยาที่เรากินณตอนนั้นก็คือเรากินยาจีนนะคะ <coughs> นี่ค่ะ ยาจีนคือตัวนี้นะคะ อันนี้คือของแท้นะคะ เนี่ย ที่เป็นภาษาจีนทั้งหมดนะคะ ถ้ามีภาษาไทยเราไม่แน่ใจนะคะ อันนี้เราให้น้องสาวเราซื้อมาให้ ก็คือเป็น เป็นภาษาจีน ไม่มีภาษาไทยเลยนะคะ เรากินยาจีน ครั้งละสองเม็ด สองเม็ด แล้วก็ตามด้วยไทลินอล ถ้าเฉพาะยาจีนนี่เอาไม่อยู่นะคะ ไข้ไม่ลด ต้องตามด้วยไทลินอลอีก สองเม็ดนะคะ ถึงจะอยู่ ทีนี้พอมาวันที่สามนี่ ไอนี่ ไอก็ยังหนักอยู่นะคะ ไอหนักแล้วก็คอนี่พูดไม่ได้เลยนะคะ เหมือนพังผืด จริงๆมันเป็นเสมหะติดคอเรา แต่ก็คือ มันเป็นระคายคอค่ะ อาการแย่ตรงที่คอนี่แหละ แต่เราก็คือ มี มีความสบายใจอยู่นิดนึง คือ เอ๊ะ มันเป็นพัง เป็น เป็นเสมหะติดคอนี่มันคงไม่ลงปอดในความคิดของเราเองนะคะ ก็มันก็จริงๆอะค่ะ แต่ทีนี้เวลาเราแบบเราไอมันก็ไม่หลุด กินยาแก้ไอนะคะ พอมากินยาแก้ไอก็เนี่ย จิบยาแก้ไออะไรพวกเนี้ย มันก็ไม่หลุดนะคะ อืม ก็หนักเอา หนักเอาการนะคะ พูดก็พูดไม่ พูดไม่ได้เลยอะ พูดไม่ค่อยมีเสียง แล้วก็วันที่สาม จมูกเริ่มไม่ได้กลิ่น กินข้าวไป อ้าว ทำไมมันไม่ได้กลิ่น ทีนี้จมูกไม่ได้กลิ่น แต่รสชาตินี่ยังได้อยู่นะคะ ก็กว่าจะผ่านวันที่สามได้ก็หนักเอาการ พอถึงวันที่สามนี่เราแยกมาอยู่ห้อง ห้องส่วนตัวแล้วนะคะ เราต้องกักบริเวณแล้ว เพราะว่าอาการเราเริ่ม เริ่มหนักแล้ว เรามาอยู่ในห้องส่วนตัวค่ะ ก็ปิดมิดชิด ไม่เปิดแอร์นะคะ ทำให้ห้องมันโล่ง ใช้แสงแดดเข้ามาช่วยในการฆ่าเชื้อ แล้วก็ฉีดฆ่าเชื้อ แต่เราไม่เปิดแอร์ค่ะ แล้วก็ไม่เปิด ไม่เปิดประตูเพื่อที่จะให้เชื้อโรคออกไปนะคะ แต่หน้าต่างด้านข้างคือมันมีผนังอยู่ เราก็แง้มๆหน้าต่างนิดนึงเป็นเวลาไม่ได้เปิดเยอะค่ะ ก็ใช้พัดลมช่วยระบายในห้องเอา พอผ่านวันที่สามไปได้นะคะ วันที่สี่ วันที่สี่นี่อาการเหมือนกันเลยกับวันที่สาม ยังหนักเหมือนเดิมนะคะ ไม่ ไม่ลดเลย เราก็สู้ค่ะ เราก็กินยา กินยาแล้วเราก็จะวัด วัดค่าออกซิเจนของเราอยู่เรื่อยๆ นี่นะคะ เนี่ยเราก็จะวัด วัดค่าของเราก็จะได้ เก้าสิบเก้า ตลอด นี่นะคะ เนี่ยมันก็จะได้ เก้าสิบเก้า ตลอดเลย เราก็ยังแบบมีความรู้สึกว่า เออ ดีใจหน่อยว่ามันไม่ลงปอด เพราะเขาบอกว่าถ้าต่ำกว่า เก้าสิบห้า คือมันจะลงปอด เราก็วัดทุกวัน แล้ววัด วัดวันละหลายครั้งนะคะ แล้ว แล้วเราก็จดด้วยว่าวันหนึ่งเราไอกี่ครั้ง มันลดลงไหม วันที่สามที่สี่นี่เหมือนกันหมดทุกอย่าง อาการเหมือนกันหมดเลย คือมีไข้ มีไข้ช่วงกลางคืน มีไข้บ้าง แต่ไม่ถึงกับว่าไข้สูงนะคะ แต่ว่าหนักตรงที่ว่าปวดเมื่อย พอมาวันที่ห้านะคะ วันที่ห้านี่ อ่า อาการเริ่มดีขึ้นหน่อยนึง ก็คือ มัน มันสบายตัว อาการปวดหัวลดลง สามสี่นี่ปวดหัวหนักมากเลยนะคะ ปวดอย่างหนักเลย ปวดหัวเนี่ย เราต้องกินยาทุกๆสี่ชั่วโมง พอมาวันที่ห้า อ่า อาการปวดหัวเริ่มลด แล้วก็ไอน้อยลง เพราะเราจดตลอดนะคะ ว่าวันหนึ่งเราไอกี่ครั้ง อืม เราต้อง เราต้องพยายามแบบ ดูตัวเองด้วยนะคะว่ามันดีขึ้นไหม หรือมันหนักกว่าเดิมอะไรเงี้ยค่ะ น้ำร้อนยังกินปกติ แล้วก็ชาบำรุงปอดนี่เราก็กินปกติ แล้วก็น้ำกระชาย น้ำสมุนไพรทุกอย่างนี่เรากินปกตินะคะ อันนั้นคือปกติของเราที่กินทุกวัน ส่วนยานี่ก็คือ นี่แหละคือยาจีนนี่แหละที่ที่เราต้องกินประจำเลย อันนี้คือยาจีนนะคะ ก็ถ้าใครไอ้นั่นก็หาซื้อติดบ้านไว้ได้นะคะ อันนี้ช่วยได้เยอะ แล้วเราลงทะเบียนรักษา เป็นผู้ป่วยที่รักษาที่บ้าน เราลงทะเบียนไป เขาก็ตอบรับนะคะ แต่ก็ไม่มีการติดต่อมา แต่เราก็ไม่รอค่ะ เราดูแลตัวเอง ก็ดูแลตัวเองทุกอย่าง แล้วก็มีลูกชายส่งอาหารขึ้นมาให้กิน เพราะว่าลูกชายรอบแรกลูกชายลงทะเบียนไว้ก็คืออาหารของลูกยังมาอยู่ แต่คือณวันนี้คือเขาหายแล้วไง พอเราได้ห้าวัน ลูกชายก็หาย หายแล้วก็มาดูแลแม่ค่ะ เขาก็ส่งอาหารขึ้นมาให้ อ่า ตอนนี้เราอยู่ข้างบนแล้ว ก็ไม่ได้ทำอาหารเองแล้วค่ะ พอวันที่ห้าดีขึ้น แต่จมูกนี่ไม่ได้กลิ่นเลยนะคะ เสียง เสียงก็เริ่มมีมานิดนึงค่ะ แต่ก็ยังไม่อยากคุยกับใคร มี มีเพื่อน มีบางคนที่เขารู้ เขาก็โทรมา แต่เราก็ไม่ค่อยรับ เพราะเราไม่อยากคุย เราต้องคอยตะเบงเสียง เราไม่คุยอะค่ะ อ่า แล้วก็พอมาวันที่หก ที่หกนี่ ก็ดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง เสียงเริ่มมา แล้วก็กินข้าวได้เยอะ แต่ยานี่ยังกินสม่ำเสมอนะคะ เราไม่ ไม่ ไม่ขาดยา แล้วก็ยาฆ่าเชื้ออย่าลืมนะคะ ต้องกินตลอดค่ะ พอมาวันที่หก อาการดีขึ้น เสียงเริ่มมาเยอะขึ้น มาวันที่เจ็ด ที่แปด อ่า เริ่มสบายตัวขึ้น อาบน้ำได้ ทำแบบเหมือนปกติเลย ไข้ไม่มีแล้วทีเนี้ย พอมาเจ็ดแปด เนี่ย วันที่เจ็ดที่แปดนี่ไม่มีไข้แล้วนะคะ ไข้ ไข้หายแล้ว เหลือแต่อาการที่เราระคายคอ กับไม่ได้ ไม่ได้กลิ่นอาหาร เอ่อ ไม่ได้กลิ่น จมูกไม่ได้กลิ่นนะคะ แต่ก็ยังเป็นหวัดอยู่ เราก็เลยเลือกที่จะกินยาแก้แพ้ช่วย เพื่อที่จะให้ลดหวัด แต่ก็เหมือนว่าทำให้น้ำมูกมันแห้ง แต่ก็ยิ่ง ยิ่งเพลียนะคะ เออ ก็มีอาการเพลียอยู่บ้าง แต่แปลกนะคะ เรา เรา เราไม่ค่อยนอนน่ะ เราไม่ค่อยง่วง แปลกมากเลย เป็น เป็นโควิดแต่ไม่ง่วงนอน คือเมื่อยล้านี่เมื่อยล้าจากอาการปวด แต่ไม่ทำให้เราง่วงนะคะ วันๆนี่เรา เราทำนู่นทำนี่อยู่ในห้อง พอมาวันที่เจ็ด อ้าว เราเริ่มเก็บนู่นเก็บนี่ได้แล้วนะคะ เออ แล้วก็มาวันที่แปดนี่สบายขึ้นเยอะค่ะ ก็ลองเอาไอ้ที่ตรวจมาตรวจดูวันที่แปด ก็เหลือขีดเดียว วันที่แปดนะคะ เริ่มสบายใจขึ้นว่า คือเราตรวจเองอะนะ ยัง ยังไม่ได้ไปโรงพยาบาล ยังไม่ได้ไปอะไร แต่เราตรวจพื้นฐานไว้ก่อน เราตรวจให้เราสบายใจไว้ก่อน แต่ยาเรายังไม่เลิกนะคะ ทุกอย่างเรายังกินปกติ ใช้ชีวิตปกติ คือเราจำไว้เลยว่า สิบสี่ วันเชื้อถึงจะหมดจากเรานะคะ เราต้องยังใช้ยาปกติ แล้วก็ทุกอย่างยังทำตัวปกติ กักตัวเองยังไม่ออกไปไหนทั้งสิ้น ยังอยู่ในห้องแคบๆอยู่ พอมาวันนี้วันที่เก้าวันที่เก้านี่ดีขึ้นเยอะค่ะ เหมือนว่าตัวเองหายแล้ว แต่เหลือก็คือเหลือ นี่แหละค่ะ ระคายคอ เสียงยังขึ้นจมูกอยู่นะคะ เสียงยังเหมือนเราเป็นหวัดอยู่ แต่ก็หวัดก็ลดน้อยลง ค่ะ นี่คืออาการของวันนี้นะคะ ก็เลยได้มาทำเป็นคลิปไว้ แชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ แล้วก็ สำหรับคนที่ ที่ ป่วย ด้วยโควิดนะคะ อย่าถอยนะคะ อย่าท้อนะคะ สู้นะคะ เราจำไว้เลยว่าถ้าเราผ่าน ห้า วันได้นะคะ เรารอดแล้วค่ะ ถ้า ถ้าเราไม่มีโรคประจำตัวนะคะ แต่ยานี่อย่าให้ขาดนะคะ แล้วก็อันไหนที่คลิปไหนดีๆที่เขาแนะนำเราควรฟังนะคะ แล้วก็เอานำมาใช้ ใช้ได้ค่ะ ก็เอามาเป็น คือ บทอะไรที่เขาแนะนำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเอามาใช้กับเราได้ ก็ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะที่ป่วยอยู่ แล้วก็คนที่ยังไม่ป่วยก็ขอให้ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ พยายามแบบ เราก็ไม่รู้ว่าจะดูแลยังไงอะเนาะ เราก็คิดว่าเราดูแลดีที่สุดแล้ว แต่เราก็ยังติดได้ ก็เลยเหมือนว่า เอาเป็นว่า ความโชคดีของแต่ละคนไม่เหมือนกันละกัน เราก็เลยเหมือนว่า เราเป็นคนโชคร้ายแล้วกันที่มาติดโควิด ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ฝาก เอาไว้กับเพื่อนๆนะคะ เอาไว้เผื่อเพื่อนบางคนที่กำลังเป็นอยู่ หรือไม่ก็ยังไม่เป็นนะคะ ก็เผื่อ วันหนึ่งคุณเป็นขึ้นมา คุณก็จะได้รู้ว่า อาการของแต่ละวันเป็นยังไง แล้วคุณจะเตรียมรับกับโรคยังไง อย่างของเรานี่เตรียมพร้อมมากเลยนะคะ รู้เลยว่า เราต้องเตรียมอะไรบ้าง เตรียมตัวยังไงบ้าง การดูแลตัวเอง อะไรทุกอย่าง เราพร้อมค่ะ แล้วก็ปฏิบัติตามทุกอย่าง แล้วก็ลงทะเบียนถูกต้อง ตรวจถูกต้อง แล้วก็ถ้าหายแล้วครบ ครบ สิบสี่ วันแล้วเราก็คงต้องไปเอ็กซเรย์ปอดอะค่ะ เราก็จะทำถูกต้องทุกอย่างนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าเรา กักตัวอยู่บ้าน ดูแลตัวเอง แต่เราไม่ ไม่ไปหาหมอไม่อะไรเลย เราต้องไปให้ถูกต้องนะคะ เพื่อที่เราจะได้อยู่ในสังคม ที่คนไม่หวาดกลัว อีกต่อไป ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะฝากไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวถ้ายังไงครบสิบสี่วันหายจริงแล้วจะมา เล่าสู่ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ